สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน แชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้จะได้เงินกลับบ้านกันเท่าไหร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่อ้นเล่าให้ฟังนะ แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นกันใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่อง แล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลโลกเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านบาท แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยครับก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ที่เริ่มเปิดฉากฟาดแข่งกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน และเวลาเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของรอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับโดยคู่ชิงชนะเลิศจะเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งผลการแข่งขันจะจบลงยังไงเราคงต้องลุ้นกันในคืนนี้นะ และคลิปนี้พี่อ้นจะพาไปดูกันว่าแชมป์โลกในปีนี้เนี่ยจะได้เงินรางวัลกลับบ้านกันไปสักเท่าไหร่ครับสำหรับเงินรางวัลรวมที่แต่ละชาติจะได้รับจากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนถึง สี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ขณะที่ทีมแชมป์ในฟุตบอลโลกจะได้รับเงินรางวัล สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนรองแชมป์จะได้ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่สามที่โครเอเชียเพิ่งคว้ามาได้เมื่อคืน จะได้รับเงินรางวัล ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับที่สี่ที่โมร็อกโกคว้ามาได้ก็จะได้ ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐครับ ส่วนทีมอื่นๆที่ตกรอบไปก่อนหน้านี้ก็ยังจะได้เงินรางวัลเช่นกันนะ โดยในรอบแบ่งกลุ่มจะได้ทีมละ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะได้ทีมละ สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ และรอบ แปด ทีมสุดท้ายจะได้ทีมละ สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐครับอันนี้ก็ต้องไปบวกลบคูณหารแบ่งกันเอาเองนะครับ ว่าทางสมาคมทางทีมชาติของประเทศนั้นๆ เขาจะแบ่งให้กับนักเตะกันเท่าไหร่นะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย รวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากนี้ยังมีคลิปวิเคราะห์บอลดีๆให้ทุกคนได้ติดตามกันเช่นเคย วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ